สวัสดีครับ นายพรชัย เจริญเสน วันนี้มานำเสนอบทความวิชาการในหัวข้อ การศึกษาการลดอุณหภูมิด้วยการระเหยของน้ำผ่านผิววัสดุในพื้นที่สันทนาการ
Study of temperature reduction by using evaporative surface in the recreation area.
เนื่องจากประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ที่มีสภาพอากาศร้อน ทำให้การใช้งานพื้นที่ภายนอกด้านการสันทนาการนั้นมีข้อจำกัด ผู้ใช้งานอาคารจึงต่างใช้ชีวิตและทำกิจกรรมอยู่ภายในอาคาร โดยพึ่งพาระบบปรับอากาศทำให้การใช้งานพลังงานไฟฟ้าภาคครัวเรือนเพิ่มสูงขึ้น อันส่งผลเป็นวงกว้างต่อสภาพแวดล้อม ด้วยเหตุนี้ผู้วิจัยจึงได้ค้นคว้าหาวิธีที่จะสามารถลดอุณหภูมิในพื้นที่ภายนอกอาคารได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเลือกใช้วิธีการลดความร้อนด้วยการระเหยของน้ำร่วมกับการอาศัยลมธรรมชาติ งานวิจัยนี้ศึกษาและพัฒนานวัตกรรมวัสดุสำหรับลดความร้อนด้วยการระเหยของน้ำผ่านผิววัสดุ โดยเลือกพัฒนารูปแบบการใช้งานวัสดุรูพรุนชุ่มน้ำที่ได้จากการผสมแกลบ ซึ่งอาศัยลมธรรมชาติในการช่วยลดอุณหภูมิและระบายความชื้นสำหรับพื้นที่ภายนอกอาคาร โดยวัสดุพรุนชุ่มน้ำที่ออกแบบจะถูกติดตั้งในรูปแบบของชุดหน่วยเพาะปลูกแนวตั้งที่ใช้งานด้วยการเรียงตัวในลักษณะของผนังปิดล้อมทางสถาปัตยกรรม เพื่อใช้ในการทดสอบสมรรถนะในการลดอุณหภูมิ วิธีการศึกษาใช้วิธีการจำลองทางคณิตศาสตร์ด้วยโปรแกรมพลศาสตร์ของไหล ANSYS Fluent เวอร์ชัน 2019 R3 โดยใช้ข้อมูลสภาพอากาศที่ได้จากการทดสอบภาคสนาม เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาแทนค่าในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การออกแบบวัสดุเพื่อใช้สำหรับการติดตั้งในการทดสอบและการจำลอง จำแนกวัสดุออกเป็น 3 แบบ ซึ่งประกอบด้วย 1. หน่วยเพาะปลูกสำหรับใช้บรรจุดินในการเพาะปลูก มีพื้นที่ผิวสัมผัสดินและอากาศ 2. แท่งเพิ่มความชื้นดิน และ 3. แท่งลดความร้อนในอากาศ โดยในการจำลองเพื่อศึกษาได้ทำการติดตั้งวัสดุที่ทำการออกแบบข้างต้น มาจัดเรียงลงในรูปแบบที่แตกต่างกัน เพื่อทดสอบสมรรถนะในการลดอุณหภูมิทั้งหมด 4 รูปแบบ ซึ่งในแต่ละแบบนั้นมีความแตกต่างกันในเรื่องของระยะห่างระหว่างชิ้นของวัสดุ และจำนวนของการติดตั้ง ทำให้เกิดความแตกต่างทางด้านปริมาณพื้นที่ผิวที่แตกต่างกัน อันส่งผลต่อประสิทธิภาพในการลดความร้อนและการเพิ่มความชื้นสู่อากาศที่แตกต่างกันตามไปด้วย ในการเก็บข้อมูลจากผลการจำลองเพื่อทำการเปรียบเทียบสมรรถนะระหว่างการติดตั้งแต่ละแบบ จะทำการเก็บข้อมูลเพื่อหาค่าเฉลี่ยการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพอากาศ ได้แก่ ข้อมูลสภาพอากาศเฉลี่ยในพื้นที่รวม ซึ่งได้จากการแบ่งพื้นที่ภายในห้องเป็นขนาด 1 ตารางเมตร และทำการเก็บข้อมูลณจุดกึ่งกลาง และข้อมูลที่ตำแหน่งผู้ใช้งาน ซึ่งแบ่งเป็นตำแหน่ง A และ B เพื่อหาค่าความแตกต่างระหว่างพื้นที่บริเวณผู้ใช้งานทั้ง 2 จุด ผลจากการติดตั้งหน่วยเพาะปลูกและแท็งก์ลดความร้อนในอากาศ สามารถลดอุณหภูมิอากาศในพื้นที่ใช้งานได้เฉลี่ย 0.07 ถึง 0.66 องศาเซลเซียส พร้อมทั้งส่งผลทำให้ความเร็วลมเฉลี่ยในพื้นที่ลดลง 0.12 ถึง 0.39 เมตรต่อวินาที และเพิ่มความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศเฉลี่ย 1.2 ถึง 6.5% โดยที่รูปแบบการติดตั้งแบบที่ 1 ซึ่งมีปริมาณพื้นที่ผิวเปียกมากที่สุด เป็นรูปแบบที่มีสมรรถนะในการลดความร้อนได้ดีที่สุด ในส่วนของผลจากตำแหน่งรอบตัวผู้ใช้งาน ผู้ใช้งานในตำแหน่ง A ได้รับผลจากการลดอุณหภูมิได้ดีกว่า ผลจากการติดตั้งทำให้อุณหภูมิอากาศและความเร็วลมลดลง แต่เพิ่มความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศให้สูงขึ้นเมื่อเทียบกับตำแหน่ง B ซึ่งเป็นผลมาจากการที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ติดตั้ง โดยในพื้นที่ที่ไกลออกไปจากพื้นที่ติดตั้ง ก็จะได้รับผลจากการลดความร้อนของวัสดุต่ำลงไปด้วย